สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน วิธีการพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ชีวิตประจำวันของเรา เต็มไปด้วย แก่นสารสาระเต็มไปด้วยการ เปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เราจะต้องออกจากข้ออ้างมากมายที่มันติดกับ ที่ทำให้เราติดกับอยู่กับเวลาหรืออยู่กับ สิ่ง รุมเร้าต่างๆข้ออ้างที่เรามักจะมีกับตัวเองอยู่เสมอ ก็คือการไม่มีเวลา การ ใช้ชีวิตแบบ เร่งรีบเกินไปหรือหลายครั้งก็อาจจะรู้สึกว่าจนแล้วจนรอด เราก็ไม่ได้ทำอะไร ที่เป็น แก่นสารหรือเป็นประโยชน์ ในการ พัฒนาชีวิตของเรา พวกเราที่รักทุกคนข้ออ้างเหล่านี้ มันอาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนได้ ไม่ว่าผมหรือคุณหรือพวกเราทุกคน เราบอกว่าเราเหนื่อย เราบอกว่าเรา ไม่ค่อยมีเวลาว่าง เราบอกว่าเรายังไม่ชำนาญ เรายังไม่มีความรู้ เราบอกว่าเรายังไม่พร้อม หรือเราอาจจะบอกว่ามันยากเกินไป แต่แน่นอนชีวิตของเราก็จะต้องเริ่มต้น อยู่ทุกวันเสมอ เริ่มต้น ที่เราจะต้อง ใคร่ครวญชีวิต เริ่มต้นที่จะเอา ตัวเรา ให้ได้รับสิ่งดีๆที่สุด จริงๆแล้วเราทุกคน ก็ต้องการความสำเร็จ และต้องการใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ซึ่งคนส่วนใหญ่ ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน แบบนี้ แต่แน่นอนมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ยอมลงมือทำอะไร ไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยเพราะมัวแต่แก้ตัว บางคนใช้ชีวิตอย่างคนที่เว่นเวอร์ขี้บ่น น่ารำคาญ หรือหลายคนอาจ จะติดกับอยู่กับการรอคอย เดี๋ยวก่อนค่อยลงมือทำ ยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ทุกอย่างต้องใช้เวลา อะไรก็แล้วแต่ที่เราติดกับอยู่กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นการ ดูทีวี เล่น Facebook หรือติดเกม จนงอมแงมบางคนก็อาจจะเป็นพวกที่ มีชีวิตสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับสิ่งเร้ารอบตัวไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลี หรือเรื่องราวที่ ทำให้เราติดกับอยู่กับการเสียเวลา กับสิ่งนั้นสิ่งนี้มากเกินไปจนทำให้งานหรือสิ่งที่เป็นภาระหรือหน้าที่หรือความรับผิดชอบของเราต้องลดทอนลงอย่าง น่าเสียดายเลิกข้ออ้างเหล่านี้ เรียนรู้ที่จะทำนาฬิกาชีวิต ที่จะบริหารตัวเอง ที่จะเริ่มต้นที่จะ ทำในสิ่งต่างๆอย่างมีสาระ ใช้เงินอย่างมีสาระ ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า เลิกบ่นเลิกวีน เลิกหงุดหงิด และแน่นอน ออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายซะบ้าง สนุกสนานกับชีวิต รอบๆตัวกับการมีปฏิสัมพันธ์กับ ผู้คน ที่ทำให้เราสามารถที่จะ แบ่งปันหรือรู้สึกดีๆต่อกันได้เริ่มต้นจากสิ่งที่เล็กๆก่อนมันอาจจะดูเหมือนยากแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยเราแค่เอาจริงเอาจังกับชีวิตหน่อยนึง ไม่ถึงกับเข้มงวดกับตัวเองหรือเคร่งเครียดเกินไปเอาจริงๆแล้วทุกคนก็ต้องการความสำเร็จ คนส่วนใหญ่ มักจะติดกับอยู่กับการไม่ยอมที่จะลงมือทำอะไรมัวแต่แก้ตัว ที่ผมมักจะบอกว่าความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำตอนนี้พวกเราลงมือทำได้เลยลุยและ ไปข้างหน้า ด้วยความรู้สึกที่มุ่งมั่นด้วยความรู้สึกที่สุดยอดด้วยความรู้สึกที่จริงจังจริงใจ ออกจากข้ออ้างออกจากข้อจำกัด และแน่นอนมันคือช่วงเวลา ที่เราอาจจะต้องยอมรับความจริงว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต ที่เราจะต้องมา ใคร่ครวญชีวิตมาดูแลตัวเองมากขึ้นพวกเราที่รัก ผมรู้ว่าพวกเราหลายคน เผชิญกับบททดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า มีบางสิ่งบางอย่าง ที่พวกเรารู้สึกว่า มันไม่โอเค กับชีวิตของเรา บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ รุมเร้า พวกเราจนเรารู้สึกว่า เรากำลังสูญเสีย คุณค่าและความเป็นตัวเองอย่าง ไม่รู้ตัว น่าเสียดาย ที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ เป็น ดาวเคราะห์เสรีหรือทางเลือกที่เราเรียกว่าฟรีวิล ให้เราทุกคนได้ สร้างสรรค์ หรือได้เนรมิต หรือได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นผู้เลือกลิขิตด้วยตัวเอง ฟังนะที่รักพวกเราทุกคน คงรู้ดีว่า วิญญาณนั้นเป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นธาตุรู้ วิญญาณของเรามันยิ่งใหญ่ และไร้ขีดจำกัด มันเต็มไปด้วย ความปรารถนา ที่ทรงพลัง และที่สำคัญก็คือเราต้องไม่ติดกับ อยู่กับ อารมณ์ที่มันว้าวอน อารมณ์ที่มัน ว้าวุ่นใจ เรียนรู้ที่จะเติมเต็มความรู้เรียนรู้ที่จะเริ่มต้น และยอมรับความจริง ทำวันนี้ให้มันมีชีวิตชีวาสิ เริ่มต้น ที่จะ ใช้ชีวิต ในแต่ละวันบนโลกใบนี้ ด้วยความรู้สึก ที่ทุ่มเทเอาจริงเอาจังสนุกสนาน ท้าทาย และ เต็มไปด้วยและเต็มเปี่ยมไปด้วย คุณค่าและความหมาย มันคือความรู้สึก ที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนคงมีความรู้สึกเช่นเดียวกับผม พวกเราใช้คำพูดว่า I'm very happy to meet you ใช่ มันคือความรู้สึกของความสุข มันคือความรู้สึก ของ thank you very much teacher ขอบคุณพวกเรา ที่เราอาจจะสื่อสารกันด้วยภาษา ภาษาต่างประเทศหรือภาษาอังกฤษ เราอาจจะสื่อสารกันด้วยภาษาของความรัก ความปรารถนาของหัวใจ เราอาจจะไม่เคยเจอกันเลย นอกจากเห็นกันใน โซเชียลในไลฟ์นี้ ใน Facebook ไลฟ์นี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเรากลับรู้สึก คุ้นเคย และผูกพันกัน มันเป็นความรู้สึกที่เราต่างคอย ให้กำลังใจ คอย ห่วงหา และปรารถนาดี ถึงกันและกันเช้านี้ผมตื่นขึ้นมา กวาดใบไม้บนพื้นหญ้า มีเวลากับ ความรู้สึก ของธรรมชาติ ที่แวดล้อมไปด้วยเสียง วิหกนกกา เสียงแมลงจากป่า ที่มันกำลังขับขาน เป็นดนตรีแห่งธรรมชาติ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรา มีอะไรตั้งมากมายให้เราได้เรียนรู้มีอะไรอีกหลากหลาย ให้เราได้ จดจำและสร้างคุณค่า หรือเติมเต็ม ประสบการณ์ให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง รู้สึกกับชีวิต ด้วยความประณีต รู้สึกกับตัวเองด้วยความตั้งใจ รู้สึกกับ ความรักและความปรารถนาดี ด้วยสติปัญญาที่ ล้ำลึก นี่คือช่วงเวลา ที่จิตวิญญาณของเรา กำลังผ่องผ่านหรือผ่องถ่ายไปสู่สภาวะใหม่ ที่เหนือกว่า มันคือการเข้าถึงความรู้สึกที่เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ และมันคือความปรารถนา ที่เรากำลังเรียนรู้วัตถุประสงค์ที่ลึกซึ้งของชีวิต ไม่ใช่ปรารถนาเพียงแค่เอาตัวรอด ไม่ได้มีความปรารถนาเพียงแค่มีชีวิตอยู่ อย่างเปล่าดายไปวันๆ แต่มันคือจิตสำนึกรู้ ที่จะทำให้เราเข้าถึง เจตจำนงเสรีบนโลกใบนี้ ซึ่งมันเป็นวัตถุประสงค์อันแท้จริง ของการเกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ฉันเป็นมนุษย์และตอนนี้ฉัน หรือเราทุกคนก็อยู่ที่นี่ และเราทุกคนต้องใช้ชีวิตอย่าง มีความหมาย ใช้ชีวิตอย่าง คุ้มค่า และเต็มประสิทธิภาพ ที่จะทำให้เราไม่ เวินเว้อ หรือติดกับอยู่กับ ชีวิต ที่เอาแต่โอดครวญ หรือชีวิตที่รู้สึกว่า เรามีไม่เท่าเทียมคนอื่น ต้นทุนของชีวิตเราแตกต่างจากคนทั่วไปจากคนทั้งหลายอะไรก็แล้วแต่ที่เรามักจะเอามาเป็นข้ออ้าง ในการตัดสิน ในการพิพากษาตัวเอง ในที่สุดเราก็รับผลลัพธ์นั้น ด้วยความเชื่อผิดๆที่มันทำให้เราติดกับ อยู่กับความล้มเหลวหรือกับความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธาตุรู้อันบริสุทธิ์ เราเพียงแค่เรียนรู้ ที่ จะเข้าใจชีวิตที่จะเข้าใจความจริงว่าที่นี่เดี๋ยวนี้ มันคือช่วงเวลา ที่เราทุกคน จะต้องกลับมาเอาใจใส่กับชีวิต กลับมาเอาใจใส่กับตัวเองเรียนรู้โลกรอบตัวเราด้วยความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ และความจริงใจ ปลดปล่อยคลื่นแห่งความรักและความเมตตา ให้ถูกถ่ายทอดออกไปจากหัวใจของเรา เราทุกคน คือสิ่งที่เราเป็น เราทุกคนคือสิ่งที่ ดำรงอยู่ ในแบบที่เราเลือกหรือลิขิตชีวิตของเราเอง ผมรู้แล้วว่าเราคือใคร ผมรู้แล้วว่าเราทุกคนรู้ตัวเองอยู่ว่า เรามา ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร อย่างน้อยก็เพื่อให้เราได้รับสิ่งที่มีคุณค่า และการสร้างคุณค่าและความหมายให้กับชีวิต คือภาระหน้าที่ของพวกเราทุกคนไม่ใช่หรือ มันเป็นความรู้สึก ที่สวยงามสำหรับโลกใบนี้ ที่เต็มไปด้วยความหวัง และแสงสว่าง มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเอาชนะความกลัว ความอ่อนแอ ด้วยความรักและความปรารถนาดี มีความรู้สึกกับชีวิต และบอกกับตัวเอง อยู่เสมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังเรียนรู้ คือประสบการณ์ที่สำคัญที่สุด ที่เราทุกคน จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และมีคุณค่าที่สุดบนโลกใบนี้บางคนอาจจะหมายถึง the power of intention ใช่ ใช้เจตจำนงใช้สติปัญญา ใช้ความรู้สึก ที่เข้มแข็งกล้าหาญอดทนมุ่งมั่น และเด็ดเดี่ยว เพื่อที่จะทำให้เราสามารถผ่านช่วงเวลา ของวิกฤตและเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสสร้างเงื่อนไขที่เหนือกว่าด้วยการสลายข้อจำกัด หรือสิ่งที่มันกำลังรุมเร้า จนเราไม่มีโอกาส ที่จะป่ายปีนออกจาก หุบเหวแห่ง มายา หรือออกจากโลกที่กำลังเสื่อมสลายไป โลกเก่าที่มันกำลัง สิ้นสูญไปชั่วพริบตา และโลกใหม่ที่เราเรียกว่า New World หรือว่า วิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal มันกำลัง เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้ว ชีวิต ที่เราจะต้องรู้สึกกับตัวเองอย่างเข้มข้นเข้มแข็ง มีสติปัญญา มีความเพียร ที่จะเอาชนะกิเลส ไม่เกียจค้าน ขยันหมั่นเพียร และใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ และมีคุณค่า มีคุณธรรม ด้วยตัวเอง ชีวิตมันสนุกสนานเสมอ พร้อมที่จะทำให้เราเรียนรู้ถึงสิ่งใหม่ๆที่เราจะ ได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความหมายและคุ้มค่าที่สุด มีความรู้สึกกับชีวิตทุกๆวัน มีความรู้สึกกับตัวเองตลอดเวลา และในท่ามกลางอุปสรรคและปัญหานั้น จงอย่า ท้อถอย ความเพียร จงใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็ง และความกล้าหาญ อดทน ที่จะต่อสู้กับกิเลส หรือความโลภความหลง ที่ทำให้เราติดกับอยู่กับความรุ่มร้อน รู้สึกกับชีวิต และจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง เราก็จะใช้ชีวิตบนโลกนี้ อย่างมีความสุข ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ ด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ